โซเชียลมีเดียได้มีแพลตฟอร์ม ชื่ออะไรเราอย่าไปรู้นะ เรารู้แค่นี้ อัลกอริทึมของแพลตฟอร์มนี้ สร้างความแตกแยกให้แก่มนุษย์โลก ใช่ไหม ไม่มีเหตุการณ์ที่สร้างความแตกแยกให้แก่ มนุษย์โลกนั่นก็คือสงครามระหว่างอิสราเอลกับ อาหรับ อัลกอริทึมของแพลตฟอร์ม ชนิดนี้ เราจะว่า ว่ามันแรงก็ไม่ได้ มันจะสร้างความแตกแยกให้แก่สังคมโลก อัลกอริทึมกูก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร กูพูดกูจำเขามาพูดอัลกอริทึม อัลกอริทึมของแพลตฟอร์มนี้สร้างความแตกแยกให้แก่สังคมไทยเหมือนกัน โดยการใช้ วาทกรรมสร้างความแตกแยกในสังคมไทย ดูโควิดเป็นตัวอย่างก็แล้วกันว่ามันแตกแยกขนาดไหน สังคมแบ่งชนชั้น ผู้ติดเชื้อจะอยู่อีกชนชั้นหนึ่งผู้ไม่ติดเชื้อจะอยู่อีกชนชั้นหนึ่ง ผู้ที่ได้ฉีดวัคซีนครบสองเข็มสามเข็มจะอยู่อีกชั้นหนึ่ง